Welcome to St. Joseph ศรีเพชรบูรณ์ School.
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
First place is scanning point. ก่อนเราเข้าโรงเรียนก็อย่าลืมเช็คอุณหภูมิที่จุดคัดกรองนะคะ
You see her walking down the boulevard.
พอเข้าโรงเรียนมาทางขวามือก็จะเป็นตึกเซนโย อาคารเซนโยเซฟนี้เป็นอาคารเรียนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และส่วนธุรการที่ชั้นล่างค่ะ นอกจากนี้โรงเรียนเรายังมีนักบุญโยเซฟเป็นองค์อุปถัมภ์และมีรูปปั้นอยู่ทางด้านหน้าของโดมเซนต์แมรี่ ถัดมาทางด้านขวามือก็จะเป็นโดมเซนต์แมรี่ที่เราจะใช้ไว้ทำกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งวจนพิธีกรรมและการเล่นกีฬา เดินตรงมาอีกหน่อยก็จะเป็นสนามเด็กเล่นของนักเรียนชั้นปฐมวัย ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งเช้า กลางวัน และก็เย็น แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของคุณครูและผู้ปกครองที่มารับด้วยนะคะ เลี้ยวมาทางขวามือก็จะเจอกับตึกมารีอาน ซึ่งเป็นตึกการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นอนุบาล ซึ่งจะมีตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงอนุบาล 3 เลยล่ะค่ะ เมื่อเดินต่อมาอีกหน่อยก็จะเจอกับตึกเซนต์ปอน ซึ่งมีสะพานเชื่อมตรงกลางระหว่างตึกเซนโย โดยตึกเซนต์ปอนนี้เป็นตึกการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนั่นเองค่ะ ถัดจากตึกเซนต์ปอนทางด้านซ้ายมือก็จะเจอกับตึกมารีมีโช ซึ่งเป็นอาคารเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาค่ะ และที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือสนามหญ้า ซึ่งใช้ทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆ ของทุกระดับชั้นค่ะ ถัดมาก็จะเป็นโรงอาหารของนักเรียนทุกๆระดับชั้น ที่อยู่ใต้ตึกมารีมีโชค่ะ โดยรายการอาหารก็จะมีมากมายหลากหลายอย่าง ล็อตแรกก็จะเป็นพวกข้าวราดแกงต่างๆ มีมากมายสีสันน่าทานมากเลย ล็อตที่ 2 ก็จะเป็นอาหารแรนดอมไม่ว่าจะเป็นขนมจีนหรือสปาเกตตี้ และล็อตที่ 3 ล็อตสุดท้ายก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว เมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จแล้ว เราก็จะมีแหล่งฟิตเนสของโรงเรียนเราเอง เป็นแหล่งฟิตเนสเล็กๆ ที่สามารถให้นักเรียนทุกระดับชั้นมาใช้งานกัน ทุกท่านก็สามารถมาใช้งานได้นะคะ การทัวร์โรงเรียนของเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Thank you for your attention.
ที่ทุกอย่างก็หายไป รู้ตัว